ทักทายสบายดีเพื่อน เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะ เบิร์ดสุขุสุคนมาต่อจากคลิปเก่านะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่ยาวกำลังเห็ดเจียวสมซีกำหนึ่งเห็ดพี่น้องเอ้ยแล้วก็มีปิ้งปลา มาเอา เอาใจไม่เถ่าอีกแล้วเอาใจไม่เถ่าอีกแล้วมื้อนี้อ่ะ
ใส่กันพี่น้องทางแนวไว้ มันจะได้กินไว้
หิวเลยบ่
หิว หิวแล้ว
หิวข้าวพี่น้องบ่แม่นหยังดอกหิวข้าว
เพื่อข้าวซุปเฮ็ดเฮาเย็น ข้างขึ้นไหม
ฮะ
ข้างขึ้นไหม สด
อะไรนะ
สดห่อนจังหวะข้างอุ่นขึ้นไหมเหรอ
เออเออ จะไหนก็สู้กันเจอ
ปลาแดกนั่นนั่น
อะไรยัง อะไรยังให้พี่หงดิ อยู่ในตัว เออ
ใส่มีกินด้วยเนี่ย
กินสด
มักมักกันนะ แต่น้ำมันนี่ขาดบ่ได้ปลาแดก
สุดยอดและประเด็กและสำคัญกว่าหมู ยังคือการพี่น้องมาไปสมตามเนาะ
บ้านเฮาเนาะเพิ่นผู้
ต้องประเด็ก
ผู้เพิ่นผู้เพิ่นบ่กินก็บ่กิน
เดี๋ยวจะได้กินพี่น้องเอ้ย พอเถาถาจนตี สี่ทุ่ม
ชิมก่อน
ชิมกระแส
หิวอะ
เดี๋ยวก็หิวคือกัน
รู้กันปะ
อืม ใครก็หิวแต่ใครก็ยังบ่ได้กินข้าวเบิดทุกคน ไม่สวยนะ
อืม
อ่าเห็ดปวกแซ่บ อืมแซ่บเลย หวานเจ๋ยเลย หวานเจ๋ยเลย
หิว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 
หวานเจ๋ยเห็ดปวก
หิวข้าวแล้วสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ผักอีกเลย
อันนี้เฮ็ด เฮ็ดแล้วถ้าอันตามใจเจ้าของนะบ่ได้ตามใจไผ
จะสมร้ายแหละ
โย่มันจะหูนะ
งามงามงาม อืม ท้ายเลย พาปิดเลย
ไม่รับกินปลาบ่
ได้ไง
อืม แซ่บแล้ว
แล้วก็ได้นี่หิวขอละ ยังผสม น้องเห็ดปอก แซ่บ
เปิดก่อนเนาะ ทั้งหนึ่งทั้งแกงไว้เนี่ย
อืม
โอ้โห จะถมก็ใช่ ถมมัน
ผสมดอกนะโอ้กินจ้ะ เนื้อผสมก็เสร็จพอกิน
ออกไปไหน เมื่อกี้เนี่ยได้กินอยู่ได้กิน
อืมโอ้อึดนะ
อ่ะไปยังไปใส่
พี่น้อง แมงขนุน ว้าว
ไหน ชุดบ้องอยู่
ถ้าอะไรแมงขนุนเนี่ย
ฮะ
เอามากระตุก
อืมอืมแม่อยากเข่าเลย
ไรบ่อยาก
อืม
เอาไปสุดยังมานอนบ่
มาใส่มานอนอยู่
ยังมาดอง
แต่งมาแต่งแต่ง
ทอดวะ
ทอด
ทอดหรือขว
ทอดที่ไหนทอด บ่เคยเลย
ทอดก็ใส่น้ำมันนั่นแหละ
อืม
คั่วก็ใส่น้ำมันหน่อยนึง
ใส่มันแล้ว
ทอดก็ใส่น้ำมันละลาย
ใส่น้ำมันแล้วก็ได้บ่ ใส่ตัวใดใส่
คั่ว
เอือบก่อนบ่
เอือบบ่เอือบที่ทำมาเพิ่มหนังบ่
ต้องเอือบนะ มันเป็นนัว
เกลือเป็นง่วงนะแม่เนาะ
เกลือเป็นนัวหน่อยนึงมันเป็นนัว มันก็เห็ดจะลายละ เบิ้งมันสิตัก
อืม
อ่ะป้าบักหลายนะเถอะป้าเห็ดหมดมันใจฮ้อนเลย ก็ไข่เท่ายาวเอาเต้านี่เจ้าก็เอาเต้านี่ที่มันมีลิ
หิวข้าว
อืม เต้ายาวเห็ดแค่
อืมน้ำมันดอกน้อยแบบนี้ อ่ะ
บ่เคยเชื่อพี่น้องเลย อยากทอดอยู่ยันบ่แซ่บนะ
เคยแต่ขวนะพอละ
แต่เคยได้กวด
เอือดแม่ก็ไปง้อโห้ยโห้ยใส่แล้วก็จังก็
บ่ ลงดังก็ได้ บ่เคยเชื่อ
เจ้ามากรอบจะทอด
ฮะ
เจ้ามากรอบ
ได้เบิดเท่านะ
ก็ทอดติสะ
ขมักบกรอบเลยกะคั่ว
ทอดบ่
จะมากรอบบ่
ได้เบิด
ได้เบิดกะ คั่ว
เกลือบขนอแล้วก็เกลือเป็นงัว
เราเขาเบิดแล้วยังเดียว
นี่แหละบ่
พิเศษเลยพี่น้องหกหกสองร้อยโต สองห้าสิบห้าพันพอกิน
อืม
อ่าเพื่อจะได้ตัวหนึ่งได้
เมื่อนี้ยังก็พอกินนะพี่น้องเอ้ย
หนามันได้ช่วงมัน
ทั้งแมงขนุนทั้งเห็ดปวก ใช่
ช่วงมัน ช่วงมันช่วงมันเดี๋ยว
ช่องถือ
ได้ป่ะ หัวเล่น บนมันทอดเนี่ยหัว
นี่มันคือตักออกทำไม
ไหนวะ
No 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 ตามในแจ่วสุกไหม เนี่ยคือปีนไป
ทิ้งไว้อีกแมว
ปิ้งไว้มืออื่น
อู้
ปิ้งไว้
มันก็บ่ร่อยเลย
ใบ
โอ้ยมันหนาวได้เดี๋ยวขาอะไรเบิ้งเบิ้ง ดูเมื่อจะคิดวางเลย
เออเอาสิ
แม่จะกัน
เปิดอ่ะพอ
เอ๊ะ
ไม่ว่าอยากเข่าแล้วเนี่ย
เนี่ยให้หมดเลย
อยากคือกันอะไรเนาะ
นะ
โอ้แมงมุมทุกว่าบ่
แพทเก็บขึ้นหน่อยแพทเครื่องปรุงอ่ะ ขีดทาง เอาใส่ในตู้เย็นอ่ะ
มองกูป้าเธอ ป้าเธอ มองก็ที่มองสับนะที่เลย ที่เหลือ มันเหลือไปโอเค
อืมเดี๋ยวใส่ลายเฮ้ยพอแล้ว
อยู่
ใส่ลายแซ่บลายก็
อ๋อ มันขนุนใหญ่
ขนุนได้ปะ
เนาะ
มันขนุน
ขนุนใหญ่เลย
พี่น้อง
มันจกกีดังเข้าไปหอดครึ่งนึง
ยาวไม่ดังมัน
สู้กับอมคือกัน
มัน น้อย
ได้ ยังมาเรียน ขายเป็นขับบางอย่าง เออมาแหละ
อุ้ยคอกระสวัสดิ์บ่เนาะ
ฮะ
คอกระสวัส
ยังมากินไข่
มาพี่น้องกินแกงเห็ดปวก
แกงเห็ดปวกหนึ่งเห็ดปวก เด้อพี่น้อง
วิ่งแล้ว
แมงขนุน
ไม่กิน
แมงกินุ่น
เดี๋ยว แมงจีนุ่น
แมงกินุ่น
ที่มือว่ายาวขวจะเป็นอะไรพี่น้องมา
โอ้ไปแล้ว
ลาบ
มียังตัวเองยังบ่แซ่บ
อืม
แกงเห็ดกับข้าวยาว
บ่แล้ว
เขายาวเขาแล้ว
เอาอันอันไหนอยู่เนี่ยเนาะ
ไม่ใช่ไหม
เออเรื่องมาปลาด้วยกัน
นี่เขาเจ้านี่เขาแล้ว
เจ้าว่าไหม
เอาแล้ว กินเยอะมันจะหมูไม่กี่โอ้ย
เอากินแต่กินกับพี่แม่ขนมเนาะ
เขา
เรื่องมวยเจ้ากินว่า
ยามดึงมาพี่
เอาเขาอ่านบ่
เออมันอยู่
เอาแล้ว
หาของเขายาว
ได้แล้ว
เดี๋ยวว่าเขาเขาอะไรบ่ เย็นบ่
เหนียว
นะ
เขาห่อนแหละ
เออ อืม หวานขักหวานเลย
ยังมา
ขักคือพวก
ยังไงเนาะ
เขาจะอยากเลย
ที่จะคุณเนาะคุณเนาะบ่
ไม่แพงไปถามไปถามแสน
บ้าน
อะไรอ่ะ
สั่งนี่เลย
สามแสน
จักเขาบ่ฮู้ว่าซื้อ
อ่า
แบบว่า
หัว
ซื้อเวลาหมู่ถ่ายคลิปก็ซื้อซอยกันแหละ
อืม
เอาซื้อหลายคลิป
ยังเอาไปผลสวยเอายาวผล
ว่าตัวไหน
เริ่มซื้ออย่างเงี้ยคือน้
อืม
นะ
ำมาห่อนเอาสำเร็จ
มาปัก
สดกินได้ไหม
มาเลยได้กินให้ปวดเนาะ เดี๋ยว
เอาอีกรอนที ตั้งปุ๊บ
หน่อยเนาะ
ว่ากินเข้าไป ห่วงเลยว่า แต่เรารู้ว่าทาง เราซื้อทำเงา มา แพงบาทเนาะ
หลายอยู่
โอเคเขาซื้อแล้วเขา
ช่วงนั้นมันแพงของเมียอยู่ภาคกินเด้อ
ได้หรอ
ช่วงฝั่งใหม่เนาะ
แขกโดย
ได้แล้ว
เอามา
ถูกไหม
ไม่ไม่ได้มาแล้วลงถึงแล้ว
เป็นไหม
เป็นมาลองกินเลย
ทำมา
เพิ่มสัก
จมกีดัง ลาก พอนะแม่งลงลงมาเลย ลองกิน
โอ้ย ข้าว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 
เข้าไป
ว่า
มันหยาบไปเลยใช่ปะเขาไปเอาปีกมันออกใช่ปะ
บ่
มันบ่เคยกิน
ไม่เก็บค่ะ
โอ้ยเป็นหยัง
ไปคือแบบ
แข็ง
แค่จะได้ปีก
เค็ม แข็ง
ไม่เก็บ
แม่กินแม่เลยเนาะ
มันบ่ถือชะตา มันบ่ถือจริตแล้ว
ถือปากหน่อย มันบอกกินแมง
มันแบบ
แซ่บเลย
บอกเยอะหันเรื่องเงินบอกกัน
เป็นละโงก
คนยังบ่ทันพา
มาแม่เนาะ
เรื่องละโงกเนาะ เรื่องเรื่องกันเนี่ย
เฮ็ดปวกออกหลาย คนหลาย
ทำบ่หัน
คนหลายเฮ็ดละโงก แดงหลาย
อืม
อืมหาย
แดงหายบ่
อืม
เขาทำหมด
เออเขาแบบนี้บ่
เออนอน
เออนอน ไป มันเฮ็ดหยัง ฟังโทรศัพท์บ่
ไปเป็นหมอไปนอน เขาไปขอไปเป็นหมอไปนอน
โมงสิบโมง บ่แพ้
อืม เข้าไปตั้งแต่เก้าโมง
มวนบ่ ไม่ตกคักเลย ยังไม่ตก
รับแล้ว
ทำผังหมดนอน หมดคัดไป
อืมมันก็คิดด้วย
เอาละ
ด้วย ไปว่าง
อะไรให้เห็นกิน
ไปว่างคิด
โอ้ สามโมง เขาทำผักเสร็จทำมันหมักแห้งแล้วก็
บ่มีเลย
นี่แล้วบ่ขาย
ให้จะ ให้ปวก
บ่เฮ็ดละโงกเฮ็ดละโงก
แบบมันหนึ่งนะ
นี่อยู่ที่ดอกดอกไง
มันมีแต่ ฝนตกรู้แล้วมันเฮ็ดปวกออก
แต่จริงๆแล้วบอกบอกใครไม่กินหรอก
มันแดดเด้ละโงก
เอาขึ้นมาแบบสั้นหลังประมาณ
อ๋อดอกมันก็บอกคะ อยู่บ้านเอาก็เป็นเฮ็ดละโงกเลย ขาแท้ขาแท้
เก็บตรงเข้าแล้วค่ะแม่
ไม่ใช่นั่นเลย
ไอโฟนสิบเจ็ดตรงเข้าแล้วค่ะ
เบ้า ไอ้คนสิเจ็ดมันสิดื้อ
เอาครับ
ดาว
นำกันนะพี่น้อง อ่ะ
ดาวได้แต่สิบหกสิบเจ็ดดาวบ่ได้
มันทำแต่อันนั้นเนาะ
มาบนบ้านอ่ะ
หืม มันให้ก็เปิดโตซื้อ
เอาก่อนค่ะ
แซ่บ แซ่บบ่แซ่บบ่
ๆค่ะแซ่บ
สุดยอด ข่าวรอบดึกพี่น้องเอ้ยสี่ทุ่มเลย
คือเปล่า
เรากินข้าวเรากินเบิด
ป่าป่าป่ากินข้าว
เราลองกินข้าว
มันอยากกินข้าวแซ่บเดี๋ยวพี่น้องกินข้าวกับมะม่วงต่อ
ครับ
มันเลยไปต่อยกันมั้งเลยแอร์กัน อันแหล่แหว่มาเงื่อนงอง เอาเห็นมา
อืม
ปลากินข้าวแซ่บขนาดเลยสองจานเลยเพิ่นเฮ็ด อันอื่นกินอีก
ไม่อิ่มแล้ว
มาเตอร์เป็นไงเตอร์เพิ่นกินน่ะ นอน รับเลย
บอก นี่
บอกกันว่าประตูเพิ่นเคาะ
ไม่ยินหรอบอก
ขนาดเป็นตัว
ฮะ แม่น้ำเล่านะน้ำ Amazing อยู่ในตู้เย็นค่ะ ใส่แล้วบอกกินเลยกล่องเนี่ย อ๋อบ่ยาวโทรศัพท์ใหม่ สีส้มพัด หวานแหวว
ว่าแล้วไม่ มึงเครื่องอยู่นี่
ว่า
ไม่ได้เบิ่งไม่ได้เบิ่งหนวดได้ก่อน
ไปอันนั้น ลงมา
มันเหลื่อมบ่
ทาขา
อืมหลักถึง
หึ
หลักถึงอืม
นี่
บ่หลักสอง
แต่บ่มีคิดกันแตกถามบ่มีคิดกันแตก
ก็อีกเมื่อบอก
เออมีเขาละปบเลยบัดนี้มีแต่มานอนอ่างล่างแล้วบัดนี้เฮากะ
มากินข้าวดิ
เอาเอาถ่ายรูปสตอรี่ลงเด้เฮ็ดอยากเด้ว่ะอยากเอามามามากำลังล่างปากกมากำลังล่าง พอดีเลยว่ะ มีคนล่างเฮ็ดซอย อ่ะสะแบงสิเขาไปเบิ่งน้องแรปเตอร์กับพี่น้องเอ้ยมีเขาก็ได้ เป็นอะไร เอ๊ะทำอะไรอ่ะ แรปเตอร์หนูทำอะไรลูก แรปเตอร์ ดูการ์ตูนอยู่เหรอ เต้ย เย่เย่เย่ เต้อ จริงจังนะ พ่อแม่กินข้าวอยู่นอกพี่น้องป้าเพิ่นไว้อยู่ห้องคนเดียว เต้ยเต้ย จุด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  บ่มีการ์ตูนก็อยู่บ่ได้นะว่าพอแม่กินข้าวแล้วก็เพิ่นเบิ่งการ์ตูนนะ คุณเห็นยังนะลูกเห็นยังฮะ คุณ ก็สิติดลิขสิทธิ์บ่จากพี่น้องช่วงหนึ่งก็ติดแดงพี่น้องสะแพงก็ อ่ะพี่น้องสะแพงก็สิขอปิดคลิปแล้วพี่น้องขอมุกขอบใจพี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นเข้ามากดไลค์กดแชร์รับชมคลิปสะแพง โดยบ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเห็นผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ขอไปก่อนพี่น้องเอ้ย บ๊ายบายพี่น้องเจอกันในคลิปหน้านะพี่น้องเนาะอ่ะ